ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน ทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่าทุกเผ่าทุกพันธุ์ ที่ต้องการให้เกิดความสงบร่มเย็น แก่แผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรา อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่ ถ้าจะเรียกว่า เกิดเป็นแผ่นดินไทยหรือตั้งแต่เริ่มเป็นแผ่นดินสยาม ที่เรารำลึกถึงก็ตั้งแต่พระเจ้าพรหมมหาราชเป็นต้นมา จนถึงยุค ที่เรารู้กันมากกับยุคสมเด็จพระเจ้าอู่ทองสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรสสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นยุคที่คนไทยตื่นตัวต้องการที่จะเป็นอิสระ ไม่ตกเป็นทาสของชาติอื่นใด แล้วก็เมืองไทยเราก็มาเกิดวิกฤตอีกในปัจจุบัน เนื่องจากที่เรียกว่า มีความเข้าใจผิดแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกเป็นสีเป็นอะไรต่างๆใครที่จะนำเอาอุดมการณ์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาปรารภนิดหน่อย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ รับสั่งอย่างนี้ก็ได้กับคณะปารมิตา ซึ่งเป็นเป็นคณะปฏิบัติธรรมที่มี กลุ่มที่ใหญ่ โดยที่มีผู้มีจิตสัมผัสรู้เรื่องสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นอยู่ด้วย พระองค์รับสั่งคณะปารมิตาให้ไปหาพระ ที่พระองค์เคารพคือคือพระปาง ห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติมาให้ทะเลาะกัน ที่เป็นที่รู้กันว่าญาติ แย่งน้ำทะเลาะกันถึงกับจะมีการ ทำลายทำร้ายซึ่งกันและกัน และพระองค์ก็ แสดง วาทะ หรือธรรมะให้ญาติ ทั้งสองฝ่ายเลิกราในไม่ทำลายกัน และจากคตินี้เองพระองค์ก็มีพระ ปางห้ามสมุทร คือสมเด็จพระนเรศวรจะเสด็จไปที่ไหนก็ตาม จะกราบขอพรกับพระปางห้ามสมุทร หรือปางห้ามญาติไม่ให้ทะเลาะกัน ว่าไปที่ไหนก็ขอให้เจอแต่ญาติสายโลหิตญาติธรรมเพื่อจะได้ทำงานร่วมกัน รักกันไม่มีอะไรที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน และเมื่อคณะปาริตาไปเจอก็อัญเชิญมาไว้ที่วัดวรเชษฐ์ อันนี้ก็เป็นมงคลและสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ประทานโอวาท ว่าการที่จะอยู่กันอย่างสงบสุขต้องมีคุณธรรมสี่ประการ อุสุมิตัง ณพาลานังอนุกัมปังมกตังยันติ เกิดเป็นคน ถ้าอยากจะอยู่กันอย่าง สงบสุข จะต้องมีหลักการก็คืออุสุมิตังจะต้องมีความกตัญญูสำนึกในบุญคุณ ทั้ง ที่มีต่อกันในฐานะที่เป็นมนุษย์แม้แต่สัตว์ที่มีเขามีงา ก็จะต้องรำลึกถึง คุณของสัตว์เหล่านั้น สัตว์มีเขาช่วยให้เรามีข้าวกินอย่างเช่นวัวควายเราใช้ เทียมเกวียนทำไถนา เรียกว่า ช่วย ให้เรา ได้แรงงานจากวัวควาย สัตว์ที่มีงา ก็คือช้าง ช้างศึก ที่ช่วยพระองค์ชนะ สงครามยุทธหัตถี ฉะนั้นนอกจากมีความกตัญญูกตเวทิตาสำนึกบุญคุณตอบแทนบุญคุณต่อเพื่อนมนุษย์แล้ว จะต้องตอบแทนบุญคุณสัตว์ที่มีเขาและมีงาด้วยณพาลานังอย่าทำตัวเป็นคนพาลและอย่าคบคนพาล เพราะคนพาลนะ สอนดีๆก็ไม่ได้ละสอนดีๆก็โกรธมีแต่จะครอบงำคนอื่นให้เป็นพาลเหมือนกับตัวเอง เพื่อที่จะได้ร่วมกันทำอะไรที่เป็นบาปอกุศลทุจริตต่อไป ฉะนั้นอย่าคบเลยและอย่าทำตัวคนเป็นคนพาลเลยมีแต่สร้างความเดือดร้อนเท่านั้น อนุกัมปัง เรารักตัวเองฉันใด เพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ก็รักตัวเองรักตัวกลัวตายทั้งนั้น ฉะนั้นเมื่อเรารักตัวเราเอง เรา กลัวตายเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ก็เช่นเดียวกันทำไมเราจะต้องเบียดเบียนซึ่งกันและกัน รักกัน ไว้ไม่ดีกว่าหรือ ดังที่พระองค์ตรัสว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก โลกจะอยู่ได้เพราะเมตตาธรรมเท่านั้น มะกตังยันติ ถ้าใครด่าเราว่าเป็นไอสัตว์อย่าเพิ่งไปโกรธเขานะ สำรวจตัวเราเองก่อนว่าเราทำอะไรผิดศีลผิดธรรมไหม ถ้าเราทำอะไรผิดศีลผิดธรรม รู้ว่า เราเนี่ยผิดไปแล้วก็ควรไปกราบคนที่ด่าเราว่าเป็นไอสัตว์นั้น ที่เตือนให้เรารู้ว่าบัดนี้เราละความเป็นมนุษย์ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานก็คือ ไม่มีความสำนึกในบุญคุณไม่ตอบแทนบุญคุณเลย อย่างเช่นสุนัขแมวที่อยู่เป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์เรา ถ้ามันอยู่กันเป็นฝูง ถ้าเรามีอาหารอะไรที่มันชอบโยนมันจะกัดกันแย่งกัน ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง ใช้กำลังห้ำหั่นกัน ดังนั้น เมื่อมีใครเตือนเรา ว่าเราละ ความเป็นมนุษย์ไปสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะสำนึกกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อีกมนุษย์อยู่ได้เพราะอะไรเพราะเมตตาธรรมเพราะสามัคคีธรรมสุขาสังคสะสมัคคีสมัคคานังตโปสุโขที่พุทธเจ้าตรัสสอนนี้ ความสุข ที่แท้จริงจะเกิดได้ก็คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความสามัคคี แต่ถ้าเราละความเป็นมนุษย์แล้ว มันก็จะต่ำลงไปเป็นอสุรกาย ก็คือกล้าที่จะคิดจะทำจะพูดในสิ่งที่เป็นบาปอกุศลทุจริต แล้วก็จะต่ำลงไปอีกเป็นเปรตกล้าที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัว เมื่อเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวแล้วกลัวเขาจะมาแก้แค้นกลัวเขาจะมาของคืนไป ต้องทำให้เขาต้องล้มหายตายจากไป การที่จะทำให้ คนอื่นล้มหายตายจากมีส่งวิธีการฆ่าให้ตาย หรือที่เรียกเป็นไข้โป้งหรืออะไรหรือรถทับให้ตายไป แต่ตายอย่างหนึ่งก็คือทำลายชื่อเสียงเขา เอาเรื่องร้ายๆ กล่าวหาต่างๆ ให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาไม่ใช่มนุษย์แล้วเขาตายจากความเป็นมนุษย์ไปเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์นรกไปแล้วอันนี้เรียกว่า ทำให้ เกียรติคุณ หรือความเป็นคน ที่เรียกว่ามีศีลมีธรรม ต้องตาย ฉะนั้นการตายมีสองแบบฉะนั้นใครผู้ใดก็ตาม ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ถือว่า ผู้ที่ ใส่ร้ายให้ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆก็แสดงว่ามัน ลดภพภูมิของตัวเอง จากความเป็นมนุษย์มาเป็น อสุรกายเป็นเปรต เป็นสัตว์นรกโดยลำดับนั่นเอง ฉะนั้นการที่สมเด็จพระนเรศวรสอนอย่างนี้ ก็เป็นที่ประทับใจของผู้ได้รับฟัง และโดยเฉพาะคุณหมอสุภชัย คุณชัสริ ที่มาทุ่มเทสร้างวิหาร ถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่มีชื่อว่า วิหาร หทัย พระนเรศวร หทัย พระนเรศวร หรือ หทัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง เป็นวิหารที่ ใช้ทุนทรัพย์มากมายแต่ว่าด้วยจิตที่มีศรัทธามั่นคงต่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ต่อ ประเทศชาติที่ทำให้คนไทยอิสระ จึงยอมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทุ่มเทไปแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ต่ำกว่า สิบห้าล้านถ้าจะว่าอย่างนี้คงไม่ผิด แล้วก็พอดีก็คุณ ลำพูนคุณนิตยากองศาสนะ ก็มา รู้ว่าที่เนี่ย เป็นสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สถิตสิงสถิตของเทพพรหม ของปู่นาคราชของปู่เจ้าเขาเขียว ปู่ฤาษี ที่เป็นที่พึ่งของคนโบราณเพราะมาประสบกับตัวเองก็เลยสร้าง นาคราชหรือพญานาคราชปู่นาคราชอีก เชื่อมต่อจากคุณหมอสุภชัย ก็ หมดเงินไป ทั้งหมด ไม่ต่ำกว่าห้าล้าน รวมทั้งที่ดินอีก ก็ มากไปก็คือ จะถึงเจ็ดล้าน ทีนี้ท่านเหล่านี้มาทำเอง ซึ่ง อาตมาภาพไม่ได้ ไปยุ่งเกี่ยวอะไรในการที่จะหาช่างหาอะไรมา เป็นการจัดหากันมาเอง ดังนั้นบางคนที่ไม่เข้าใจว่าอาจารย์นี่รวยสร้างอะไรเป็นหลายล้าน โปรดเข้าใจสมัยว่าอาจารย์ไม่มีอะไรเลย ไม่มีรายได้เป็นหลักได้อย่างนี้ที่ว่าเลี้ยงคนวันละสามสิบกว่าคนเนี่ย ก็เรียกว่าเทวดาเลี้ยง หรือที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี้ย ช่วยให้ผู้ที่ เห็นความสำคัญในการสร้างแหล่งน้ำ สร้างต้นไม้ก็เห็นมาปุ๊บเดียวแต่ก่อนไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้เป็นต้นไม้เป็นป่ามีน้ำไหลตลอด อันนี้ก็เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่มาพบเห็นและถือว่าเป็นแหล่งที่ท่านต้องการจะสร้างแหล่งน้ำ ก็มาดูได้มาทำเป็นตัวอย่างทำได้ทุกแห่งในประเทศไทย ว่าทำอย่างไรที่ให้เกิดแหล่งน้ำดังที่ให้หลักการย่อๆว่าจะต้องมีกล้วยแดงกล้วยแดงนี่เป็นกล้วยที่ มีรากเท่าลำแขน เวลา รากชอนชายไปไหนก็จะมีหน่อกล้วย และว่าพอกล้วยแดงมีลูกนกมากิน นกก่อนจะมากินมันไปกินอะไรมา มันก็มากินกล้วย และมันก็มา เรียกว่าถ่ายมูลหรือมาขี้ก็จะเอาต้นไม้ที่มันกินในที่ต่างๆมาปลูกให้ด้วย อันนี้มันเป็นการแพร่ขยาย ป่าที่เรียกว่าเป็นแหล่งน้ำโดยที่ สัตว์ต่างๆนก หรือกระรอกอีเห็นหรือสารพัดสัตว์ป่าที่มากินกล้วยแล้วก็มันก็เอา ผลไม้ที่มันกินมาแล้วมาปลูกให้ด้วยอันนี้จึงกลายเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์แต่ก่อนบริเวณนี้เรียกว่าดอยหัวนาค พญานาคโผล่หัวตรงนี้ชาวบ้านก็เห็นกันหมดแต่ก่อนขึ้นมาไม่ได้ก็เลยสร้างวัดหัวนาคอยู่ข้างล่าง แต่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาได้มาถึงยอดดอยเลยคือสถานที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสำเร็จฌานตรงจุดนั้น และที่คุณหมอสุภชัยมาสร้าง เป็นวิหารตรงนั้นก็ติดกับที่พระองค์สำเร็จฌานเพื่อจะให้คนรู้ว่าสถานที่นี้มีความสำคัญเพราะตรงจุดนั้นผู้มี ตาในหรือมี sixth sense รู้ว่า มีทั้งเหล็กไหล เพชร พญานาค เพชรดำ เหล็กเปียก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ที่นั่นจึงเป็นเหตุทำให้ เกิดน้ำ ยอดดอย เจาะตรงไหนมีแต่น้ำ ถ้าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าโดยเฉพาะเหล็กเปียกเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้เกิดน้ำแต่ว่าเหล็กเปียกจะแสดงพลังก็ต่อเมื่อมีต้นไม้เท่านั้น ฉะนั้นเดี๋ยวนี้มีต้นไม้ ที่ปลูกคือกล้วยแดงและต้นไม้แหล่งน้ำต่างๆที่ปลูกโดยเฉพาะไม้ตุ้ม หรือตะกูยักษ์ ไม้ชมพู่ป่า ไม้ดีหมี และแต่แม้แต่ บอน หรือเรียกว่าต้นพุทธรักษาต้นอะไรเนี่ยที่เป็นอยู่กับน้ำได้ก็ เรียกว่าต้นเป็นต้นไม้แหล่งน้ำทั้งนั้น ฉะนั้นก็ขอให้ท่านที่ดูในรายการนี้เอาไปพิจารณา ถ้าเห็นว่าจะเป็นประโยชน์แก่ สถานที่ ที่ว่าเคยเป็นแหล่งน้ำมาแล้วอยากจะสร้าง อยากมาขอคำแนะนำก็ยินดีที่จะช่วยแนะนำ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน